คุณรู้หรือเปล่าคะว่าสมองของคนเรานั้นมันทรงพลังมากๆ และมากกว่าที่คุณคิดซะอีก แต่สมองก็มีความลับหนึ่งที่คนส่วนมากยังไม่รู้ นั่นก็คือ คุณสามารถหลอกสมองของคุณได้ค่ะ เมื่อคุณสามารถควบคุมความคิดของคุณได้ คุณก็เป็นนายเหนือร่างกาย เป็นนายเหนืออารมณ์ และเป็นนายเหนือพฤติกรรมทั้งหมดของคุณค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณไปรู้จักเคล็ดลับในการหลอกสมอง ที่จะทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะใช้ทุกวิถีทางที่จะทำให้ชีวิตของเขาก้าวไปข้างหน้า วิธีการในการหลอกสมองก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่คนประสบความสำเร็จ เขานำมาใช้กับตัวเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าข้อแรกคืออะไร ข้อที่ 1 คุณต้องหลอกสมองด้วยการคิดว่าคุณได้มันมาแล้ว แน่นอนคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะรู้ว่าเขาใช้จินตนาการเก่ง สมองไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าเรื่องอะไรคือเรื่องจริง และเรื่องอะไรคือจินตนาการ หากคุณทำให้สมองเชื่อว่า คุณได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว มันจะส่งสัญญาณไปที่ร่างกาย และทำให้คุณได้ทุกอย่าง และมันจะเกิดขึ้นจริงในที่สุดค่ะ ดังนั้นคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาเลยฝึก visualization เขาเลยฝึก affirmation ฟังดูอาจจะงงนะคะ พูดให้เป็นภาษาง่ายๆก็คือ เขาฝึกจินตนาการเห็นภาพตัวเองในอนาคต ประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ visualization อย่างเช่น อยากจะเป็นคนที่มีบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณต้องจินตนาการเห็นบ้านหลังนั้น บ้านสีอะไร อยู่บนพื้นที่แบบไหนมีห้องอะไรบ้าง เห็นตัวของคุณเองและครอบครัวนั่งอยู่ในห้องรับแขกกำลังนั่งดูโทรทัศน์ ทุกสิ่งอย่างคุณสามารถจินตนาการให้มันเกิดขึ้นได้ หรือบางคนอยากมีรถ คุณก็ต้องจินตนาการไปเลยค่ะว่ารถยี่ห้ออะไรสีอะไร และคุณกำลังขับรถคันนั้นไปในที่ที่คุณอยากจะไป ดังนั้นการที่คุณจินตนาการเห็นภาพก่อน มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จและทำได้ง่ายขึ้น การ affirmation ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการพูดดีกับตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็คือโปรแกรมจิต ที่ครูเก๋เคยบอกคุณว่าครูเก๋ affirmation ทุกวัน คุณจะเห็นว่าถ้าวันไหนครูเก๋พูดแล้วครูเก๋อัดเสียงไปด้วยครูเก๋ก็จะเอามาลงไว้ในช่อง ถ้าใครกดเข้ามาในช่องลองกดไปที่ playlist มันจะมีคำว่า playlist โปรแกรมจิตอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะ คือการ affirmation หรือการพูดถ้อยคำเชิงบวกกับตัวเอง ยิ่งคุณพูดด้วยถ้อยคำเชิงบวก สมองของคุณมันจะจดจำว่าคุณเป็นคนแบบนั้นตามที่พูดทำต่อเนื่องให้ได้ 21 วัน มันจะเริ่มดึงดูดผู้คนที่ดีและสถานการณ์ที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ พอครูเก๋พูดมาถึงตรงนี้ อาจจะมีบางคนแย้งว่า แบบนี้ก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว ก็นั่งพูดนั่งจินตนาการอยู่แบบนั้น มันจะรวยได้ยังไง ทุกคนคะ แน่นอนว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ หากขาดซึ่งการลงมือทำยังไงก็ไม่สำเร็จ การ affirmation หรือการโปรแกรมจิต ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการของการลงมือทำค่ะ เป็นการลงมือทำในการปลูกจิตใต้สำนึกของเราให้เราเชื่อว่า เรามีศักยภาพ เรามีความเข้มแข็งของจิตใจ เรามีความมั่นใจในตัวเอง และทุกอย่างที่เราทำ เราทำได้ด้วยความมั่นใจ เราทำได้ด้วยความรัก มันเลยทำให้สิ่งที่เราทำเกิดขึ้นได้ง่าย และที่สำคัญเราจะมีกำลังใจที่จะทำมันต่อไปค่ะ ไม่ได้หมายความว่าอธิษฐานแล้วทุกอย่างจะลอยมา ไม่ใช่นะคะ หลักการทางวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่ายๆว่า ยิ่งเราสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้มากเท่าไหร่ ทัศนคติที่ดีให้กับตัวเองได้มากแค่ไหน นั่นจะยิ่งทำให้การประสบความสำเร็จในชีวิต มันง่ายขึ้นไปเท่านั้นล่ะค่ะ ดังนั้นลองดูนะคะ ลองเข้าถึงอารมณ์ของความสำเร็จของตัวเอง ให้ราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว ข้อที่2ค่ะ หลอกสมองให้เชื่อว่าความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องแย่ หลายคนล้มเหลวแล้วก็ล้มเลิก เพราะคิดว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอ แต่คุณเชื่อไหมคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาหลอกสมองให้เชื่อว่าความล้มเหลวคือบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นพอเกิดความล้มเหลวขึ้น เขาหลอกสมองว่า เอ้า นี่มันอีกขั้นหนึ่งแล้วเหรอ ฉันใกล้สำเร็จแล้วเหรอ เขาก็จะทำต่อไป เผื่อเกิดความล้มเหลวอีก เขาก็จะใช้เป็นบทเรียน ใช้เป็นประสบการณ์ แล้วบอกว่าเขายิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกทีค่ะ การเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาด ทำให้มองว่าเป็นบทเรียน มันเป็นการฝึกสมองให้คุณรู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว เท่ากับคุณจะสำเร็จได้ไวขึ้น อย่าลืมชื่นชมตัวเองทุกครั้งที่คุณกล้าเผชิญกับความท้าทาย แม้ครั้งนั้นจะยังไม่สำเร็จ แต่เชื่อสิคะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ข้อที่ 3 หลอกสมองด้วยพลังของการกระทำ บางครั้งสมองของเรามันมีข้อจำกัดในการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณสามารถเริ่มลงมือทำ สมองจะถูกโน้มน้าวให้เชื่อว่า คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงค่ะ ทำสิ่งเล็กๆ แต่คุณต้องทำทุกวัน คุณต้องสร้างความมั่นใจให้กับสมอง คุณต้องใช้หลักการต่างๆ ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่คุณอยากเป็นให้ได้ คุณต้องทำจนกว่าคุณจะกลายเป็นมันค่ะ ลองเปลี่ยนคำพูดในใจของคุณ จากคำว่าฉันทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนใหม่ว่าฉันกำลังเรียนรู้ และแน่นอนฉันทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และฉันจะประสบความสำเร็จได้ในสักวัน เห็นไหมล่ะคะ การเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาชม ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาบอก เราสามารถชื่นชมความสำเร็จของตัวเราเองได้ด้วยตัวเราเองนี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ มันดีมากจริงๆเลยล่ะค่ะ ข้อที่ 4 หลอกสมองให้ทำงานหนักโดยไม่รู้สึกเหนื่อย คุณเคยไหมคะ ว่าถ้าคุณได้ทำในสิ่งที่รัก คุณจะสามารถทำมันต่อได้เป็นชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยเลย นั่นเป็นเพราะสมองของเรามักจะถูกกระตุ้นด้วยโดปามีน มันเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขค่ะ มันจะเชื่อมโยงงานหนักเข้ากับรางวัล เช่นให้รางวัลเมื่อเราทำได้สำเร็จ หรือฟังเพลงที่มันกระตุ้นอารมณ์ขณะที่เราทำงาน หรือเปลี่ยนงานที่น่าเบื่อให้มันเป็นเกม แล้วก็ลองท้าทายตัวเอง มันจะทำให้คุณอยากทำงานนั้นได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 หลอกสมองด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สิ่งรอบตัวมีผลต่อความคิดของเรามากเลยนะคะ แล้วคุณก็ต้องการที่จะให้สมองเชื่อว่า คุณเป็นคนประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อม ว่าคุณเป็นคนมีความมั่นใจ คุณบุคลิกภาพดี คุณแต่งตัวดี คุณอยู่ใกล้กับใครทุกคนก็รู้สึกดีและให้เกียรติเคารพคุณ คุณอ่านหนังสือ คุณฟังพอดแคสต์ คุณกระตุ้นตัวเองด้วยความคิดสร้างสรรค์ คุณพูดจากับผู้คนดีๆ คุณทำบ้านของคุณให้น่าอยู่ คุณดูแลสุขภาพ คุณส่งเสริมพลังบวกในตัวเองทุกอย่าง เห็นไหมคะ ทำสภาพแวดล้อมของตัวคุณเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไปทำว่าตัวเองคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น ส่วนฉันทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่ไปไหนสักที ถ้าวันหนึ่งคุณเอาเวลามาโฟกัสกับตัวเองนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ให้ทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ดังนั้นจงทำให้ตัวคุณเองเข้าใกล้ความสำเร็จ ด้วยการทำสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณ ให้คุณเป็นคนสำเร็จได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เพื่อให้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถหลอกสมองของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ ครูเก๋มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะเล่าให้คุณฟังค่ะ เรื่องของเดวิดโกกิน อดีตเขาเป็นชายที่มีความอ้วนมากๆ น้ำหนักเกือบ 300 ปอนด์ และเขาก็ไม่มีความมั่นใจเลย ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลว แต่วันหนึ่งค่ะ เขาตัดสินใจว่าเขาไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตของเขา และเขาก็ใช้วิธีการหลอกสมองนี่แหละค่ะ เขาหลอกสมองว่าตัวเขาเองเป็นนักรบ เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงความคิด เขาทำตามกระบวนการ 1-5 ข้อที่ครูเก๋พูดไปแล้ว แล้วเขาก็ทำแบบนั้นหน้ากระจกซ้ำๆทุกๆวันค่ะ เขาบอกว่าตัวฉันคือยอดมนุษย์ ฉันแข็งแกร่งกว่าที่คิด จากนั้นพฤติกรรมต่างๆ มันก็ทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะเขาเปลี่ยนแปลงที่สมองของเขาก่อนไงคะ จากคนที่แทบจะไม่สามารถวิ่งได้เลย เขาฝึกฝนตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในนักรบของหน่วยซีลที่ทรหดที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าคุณสามารถหลอกสมองของคุณได้ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ สมองเป็นอาวุธที่ทรงพลัง คุณสามารถหลอกให้มันเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณได้ อย่ารอให้โชคชะตามากำหนดเส้นทางของคุณ แต่คุณจงใช้เทคนิคเหล่านี้ และเริ่มสร้างอนาคตของตัวคุณเองนะคะ และหากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันเพื่อที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ เราจะมาเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะคะ ครูเก๋จะช่วยให้คุณพัฒนาตนเองจนกลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ